กิจกรรมที่3นะคะ ภาพใดไม่เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ เราจะเริ่มวิเคราะห์ทีละภาพนะคะ สัญลักษณ์จุดหมายถึงสนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าหรือออกจากกระดาษคะ เฉลยค่ะ มีทิศพุ่งออกนะคะ เราจะใช้ฝ่ามือแทนทิศของสนามแม่เหล็ก B นะคะ 4 นิ้วแทนทิศของ V คือการเคลื่อนที่ของลวดตัวนำค่ะ แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ จะแทนทิศของกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำค่ะ โดยเราจะต้องใช้กดมือขวานะคะ นักเรียนคิดว่าภาพกอไก่มือจะอยู่แบบไหนคะ เฉลยนะคะ มือจะอยู่แบบนี้ค่ะ ก็คือ B มีทิศพุ่งออกนะคะ จากกระดาษ 4 นิ้วแทนทิศของ V ค่ะ แล้วก็นิ้วโป้งแทนทิศของ I ค่ะ ดังนั้น I ก็คือจะอยู่ตามรูปนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่2ค่ะ สัญลักษณ์ X หมายถึงสนามแม่เหล็กมีทิศเข้าหรือออกจากกระดาษคะ คำตอบนะคะ ก็คือพุ่งเข้าหากระดาษนะคะ ส่วน4นิ้วจะแทน B ค่ะ มือจะอยู่แบบไหนคะ เฉลยนะคะ มือจะอยู่แบบนี้ค่ะ4นิ้วแทนทิศของ V นะคะ ฝ่ามือแทนทิศของ B แล้วก็นิ้วโป้งแทนทิศของ I ค่ะ ดังนั้นกระแสไฟฟ้าก็จะมีทิศขึ้นข้างบนนะคะ ส่วนรูปถัดไปค่ะ นักเรียนจะสามารถทำมือขวาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ก็คือรูปนี้จะไม่เกิดแรงกระทำค่ะ เพราะว่า V มีทิศขนานกันกับ B ก็คือสนามแม่เหล็กค่ะ กิจกรรมที่4นะคะ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง